หนึ่งสองสามแปด
วันที่เจ็ด
เฮ้ยเริ่มก่อนเลย มา เริ่มก่อน อุ้ยแย่แหลกโจหนึ่ง ไรเอลลี่ สกิลตัวเริ่ม โจหนึ่ง ลิซลอตเต้สามารถ call ในฐานะเกรดหนึ่งได้ call แล้วก็ลิซลอตเต้เมื่อลงสนามดู top หนึ่งใบ ดู top หนึ่งใบ call ลง rear หรือนำเข้า soul ชื่อนี้ใช้ได้ทีละครั้ง เอาลง rear นี่แล้วกัน จบ turn ละ
เข้า turn จั่ว ไร ตัวเริ่มโดนไรทับ จั่วฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดหนึ่งสูงกว่า นี่คือชิล พูดแบบนี้เลย ขอ
เฮ้ย
หมื่นหกแวนฮิตวิเท
แย่ละ แย่ละ ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดี ฮิตเลย ฮิตเลย
เช็คหนึ่งได้ เกรดสอง
หนึ่งแดม พลังแวน
สกิลไปแวนก่อนตีฮิต เอามือหนึ่งใบมาล็อกใบนี้
ไม่ผสมเหรอวะ
จัวหนึ่ง แล้วสกิลตัวหลังแวน เมื่อบูทฮิต ดูห้าเอาสตาร์เวเดอร์หนึ่งใบขึ้นมือ ไม่มี จบเทิร์น
เขาเทิร์นจั่ว ไรอควาอควาเมื่อลงแวนเรีย เลือกอ่า normal ใช่ไหมเลือก normal หนึ่งใบนำขึ้นมือ แล้วก็ถ้านำขึ้นมือได้จั่วการ์ดหนึ่ง จากนั้นทิ้งมือ ชื่อนี้ใช้ได้ทีละครั้ง ทิ้งรีเซลเต้ ลงรีเซลเต้เมื่อลงดู top หนึ่งใบ ขึ้นมือหรือ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ call ลง rear หรือเอาเข้า soul call ลง rear ไป ลงนี่
เดฟลอตเต้ก็จะแบบว่า
เมื่อลง van rear counter blast หนึ่งดูเจ็ด แสดงปริซึมไม่เกินสองใบหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบไปใบดูเจ็ดใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็เจ็ด แสดงไม่เกินสองใบหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบไปใบ แสดง เกรดหนึ่งปริซึมสองใบเลย เอาใบหนึ่งขึ้นมือ ใบหนึ่งไปใบเอาเอาใบไว้นี่แล้วกัน ลงเปิดห้าหาสาม ไม่มีสับกอง เปิดห้าหาสามมีตัวในแถวแนวตั้งเดียวกันจะบวกห้าพันอควาก็เหมือนกัน มีตัวในแถวแนวตั้งเดียวกันบวกห้าพัน หมื่นห้า
กันก่อนหมื่น
อืมหมื่นแปด สองหมื่นแปดว่ะแรงมาก
ปลายแรก
เช็คหนึ่งได้ ไม่มีอะไร
หนึ่งแดม
อืม
ชิปอืมเป็นเกรดหนึ่ง
จะเป็นสิบแปด
ของหมื่นห้า หมื่นห้า
โอเค จบเลย
แตน เข้าเทิร์นจั่ว ไรเป็นใบนี้
ขออ่านเทคไปนิด อือฮึ
เลื่อนขึ้นมา แล้วคอ ใบนี้สกิล เป็นห้าสาม ไม่เจอ ไปด้วยแหวนเลย
ดู
สิบแปดตีแวน
ฮิตมีเทคใช่ไหม
ใช่ฮิตมีเทค
ฮิตเลยฮิตเลย
เช็คหนึ่งได้ ชิปเกตฟอง
หนึ่ง damage ใช่ไหม
เนี่ยแบบตอนได้มันกลายเป็นการ์ดปริศนา
หนึ่ง damage
เต็มเดียวเต็มเดียว
ไม่มี
อืม เฮ้ยสกิลมา บูทฮิตว่ะ เปิดห้า สองสาม สี่ ห้า <laughs> ไม่มีสตาร์เวเดอร์ให้เอา แล้วก็สกิลชายตีเสร็จ ตีวันเสร็จก็เคาน์เตอร์บลาส เอามือหนึ่งใบมาล็อก เอาไปนี้
อือฮึ
แล้วจั่วหนึ่ง โอเคจากนั้นโกเลมตีสามหมื่นตีแวน
รับอีกเดี๋ยว ชึบ พลังแวน ดรอได้จั่ว
โกเลมตีเสร็จล็อกตัวเองชี้เพื่อนหนึ่งตัวบวกหมื่น แล้วสกิลเปิดห้าสามตีบนว่า ถ้ามีการ์ดคว่ำอยู่บนเซอร์เคิลหรือในไบโซน ของใครก็ได้มันจะได้บวกห้าพัน เป็นบวกหมื่นห้าอันนี้ตียี่สิบสาม
ยี่สิบสามขอห้าพัน อืม
จบเทิร์นเลยปลดล็อก
Stand and draw ไรเป็นเวล ได้รับฟอสหนึ่งใบ จากนั้นกด skill เวล soul blast หนึ่ง bind ปริซึมในชื่อการ์ดจาก rear หรือจาก drop zone bind จาก drop zone เป็นเกรดสอง ถ้า bind การ์ดจะบวกหนึ่งได้ได้ ตัวนี้มีตัวในแถวแนวตั้งเดียวกันบวกห้าพันก่อน จากนั้นตีเลย สิบห้าตีแบบ
เขาเหมือนให้ยากขนาดนี้เลยเหรอให้มือแบบนี้เลยเดี๋ยวฟอฟฟอไป
โอเคเลย อ่า สิบแปดแวน ขอ ขอหมื่นหนึ่ง
อืมกัดไม่ได้ละไปเลยไม่มี
ชึบ ชึบ เมื่อตีเคาน์เตอร์บัสหนึ่ง บาสตัวนี้ นำเรียแถวหน้าทั้งหมดกลับขึ้นมือ เลือกปริซึมหนึ่งใบจาก bind zone call ลง rear แต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสามจะเลือกได้สองใบ เอาเป็นใบนี้ละกัน call ลง rear แล้วก็ตัวนี้ เมื่อลงจาก bind zone unit แถวหน้าทั้งหมดที่เป็นปริซึมจะบวกหมื่น ทีนี้ van ก็จะเป็นยี่สิบสามบวกแปด สามเอ็ด สามเอ็ดบวกห้า สามหก สามหกเช็คสามได้
ไปเลย
เช็คสามได้ ไม่มี ฮิว พลังข้างนี้
อืมหิว
ฮิวได้ปะฮิวได้ นี่นะฮิว
อยู่ได้อยู่ได้กูสองแบบ
ฮิวเอลลี่แล้วกัน แล้วก็อีกหนึ่ง
อื้อ
ไม่มี
หมามันเห่าอะไรวะ
หนึ่ง damage
เหมือนแบบเช็คชุบคริพลังวัน
สี่หมื่น ขอสองหมื่นห้า
ปล่อยเลยคริพลังวัน
จบเทิร์นเลย
สแตนแล้วก็จัวเดี๋ยวล็อกจริงหรือเปล่าไร
เอ้ย ต้องลงไม่ต้องล็อกแล้ว
ฟอร์ดสองเลยกูลืมเพื่อนรักไปแล้วต้องมีการขอทับเกิดขึ้นชุบ
Lady Fencer
แล้วก็สกิลแวนโซบาร์หนึ่งก็ชุบหลุมชื่อไม่ซ้ำไม่เกินสองใบน้ำมันล็อกแล้วใบนี้ใบนี้ชุบเลยโอเคแล้วก็สกิลใบนี้มีการคว่ำหน้าอยู่ในใบหรือบนเซอร์เคิลมันจะได้บวกห้าพัน เปิดด้วยโกเลม สามหมื่นสองคริตีแวน
แรงมาก ยี่สิบแปด แล้วก็สามสาม
โกเลมตีเสร็จล็อกตัวเอง ชี้เพื่อนหนึ่งตัวบวกหมื่น แล้วข้างนี้ สิบสาม สิบสามบวกยี่สิบสามสามแล้วก็ Lady Fencer ตีแวน ไม่ใช่ไม่ตีไม่ตีไม่ตีเฉยๆทอยเป็นเมสยา จะได้บวกอีกห้าพัน เป็นสามแปด
อ่ะ สามหมื่น สี่หมื่นสามสี่หมื่นสามอันนี้อันนี้หมื่นอันนี้
อืม อืม
นี่สองหมื่น
ตีเสร็จก็ล็อกตัวเอง แวนตีคิวแวนเมื่อตี ปลดล็อกการ์ด แล้วก็ ใบที่ปลดบวกหมื่น ยี่สิบเอ็ดแวนฮิตมีเทค
ยี่สิบเอ็ด อันนี้สามสามสองได้
สองใจเช็ค ใจแรก
อืมอยู่ได้
ฮิว ก่อน พลัง ทางขวาแล้วกัน อีกได้ ดราวพลังขวาไป
เอาเรื่องยื้อ
ข้างนี้ อ่า แบบ สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นแปดสองขีด
ทุเรศมาก พีจีเลย ทิ้งดิสลอเต
โกเลมตีเสร็จแล้วตัวเองชี้เพื่อนบวกหมื่น อันนี้เป็น ห้าหมื่นห้าหมื่นเมื่อตีแวนเป็นเมสยา บวกอีกห้าพัน
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า
ไม่กันครับแดมเดียวใช่ไหม
เต็มเดียวเต็มเดียว
ไม่มี
ตีเสร็จล็อก แล้วก็จบเทิร์นปลดล็อก เจ็บละ
ก็เดิน จัวหนึ่ง ไรวิล ได้อีกหนึ่งฟอส แล้วก็เซคทาเรียบนมือ บายการ์ดใบนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวดูดรอป ค้นหา normal unit ที่มีปริซึมหรือเปล่าวะ ค้นหา normal unit จากกองไม่เกินหนึ่งใบ บายการ์ดใบนั้น และสับกองการ์ด ค้นอะไรก็ได้ ค้นตัวเอง ใบการ์ดใบนั้นก็คือมันก็จะเข้าใบไปสองตัว สับกองการ์ดชื่อนี้เธอละครั้ง skill van soul blast หนึ่งใบปริซึมหนึ่งใบจากบน rear หรือบนหรือใน drop zone เอาใน drop zone ใบเกรดสอง ถ้าใบจะได้บวกหนึ่งได้ จากนั้นลงรีเซลอตเต้ รีเซลอตเต้ดู top เอาลง rear หรือเอาเข้า soul เอาลง rear เป็นโทรโข่งประกาศชื่อเอ่อ อะไรดีวะ เอานับก่อน เอา top ไอดอลอควาแล้วกันเปิด top จนกว่าจะเจอหรือเปิดจนเจอ normal ซ้ำ ไม่ได้ละซ้ำ ต่อนะ
อ่า
อ่ะ call
อ่า
อ่ะยี่สิบแปด van
อ่า แปดโอเคลองปล่อยก่อน ไม่มี แย่ละ
หัวแหลก ยี่สิบแปด van
กลัวกูบ้าไปปล่อยอีก ไม่ <laughs> มี แย่ละ
เดี๋ยวตัวนี้ มีตัวในแถวแนวตั้งในการบวกห้าพัน แล้วก็ตี ยังไม่ต้องนับพลัง counter blast ก่อน ยก rear แถวหน้าทั้งหมดขึ้นมือ เลือกการ์ดหนึ่งใบจาก bind zone call ลง rear ฝั่งตรงข้ามมีเกรดสามได้ call สองใบแทน อืมตัวนี้ นี่ก็ตีแรงแล้วนี่ แต่ว่าเอาคู่นี้ดีกว่า คู่นี้มา ตัวนี้เมื่อลงสนามจาก bind zone unit แถวหน้าทั้งหมดที่เป็นปริซึมบวกหมื่น แล้วก็ตัวนี้เมื่อลงสนามจาก bind zone bind การ์ดติดปริซึมจากใน
ว้า ว
drop หนึ่งใบ บาย บายเกรดหนึ่งบายชื่อมันตัวเอง ได้จั่วหนึ่ง จากนั้นบวกหมื่น ให้ตัวเอง ก็จะเป็น สองหมื่นตัวนี้
แรง
ตัวนี้หมื่นแล้วก็ตัวนี้อีกหมื่น van ก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดสามเอ็ด สามหก สามหกสามได้
จีจี ทิ้งเกียรติหนึ่ง
เช็คสามได้ รอ พลังนี้กระจายไป ได้จั่วหนึ่ง
อืม
เช็คที่สอง ไม่มี อุ้ยภาพค้างเช็คที่สาม ไม่มีเหมือนกัน นี่หนึ่งสองสามสี่ สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดขอสามหมื่นอีกครั้งเท่าไหร่
อีกข้างสี่หมื่น
ขอสามหมื่นเท่ากัน
ใช่แล้ว
ขาดชิวห้า พันเพราะงั้นต้องฮิวตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
จุ๊บ ดอก
นิ่งเลย